สวัสดีค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาฟังเพลงเพราะๆกับดนตรีที่หลากหลายแล้วนะคะ นี่คือรายการดนตรีกวีศิลป์ค่ะ วันนี้นะคะไอมีบันทึกการแสดงสด เป็นการแสดงเปียโนคลาสสิกค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยเขารวมเอาสุดยอดฝีมือนะคะ นักเปียโนที่ฝีมือระดับต้นๆของประเทศไทยมารวมตัวกันไว้ในงานนี้เลยล่ะค่ะ การที่พวกเขามารวมตัวกันเนี่ยเพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าเขารวมตัวกันรำลึกถึงบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นอาจารย์ของนักดนตรีคลาสสิกของคนไทย Ajarn ปิยะพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยา เป็นอาจารย์ที่สอนสุดยอดฝีมือเปียโนที่มาแสดงในวันนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่า Ajarn ปิยะพันธ์จะต้องเป็นที่สุดของที่สุดจริง ๆ ค่ะ
วันหนึ่งก็มีโอกาสได้รู้จักอาจารย์ เพราะว่าคุณครูของผมคือคุณครูพันธิพาตรีภูมิผลเนี่ย ได้พาผมไปหา Ajarn ปิยพันธ์ สมัยนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เป็นปรมาจารย์เป็นบรมครูของนักเปียโนไทยปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นครูบาอาจารย์อยู่อายุรุ่นเดียวกับผมเนี่ยหรืออายุมากกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ ท่านเป็นนักเปียโนซึ่งทำชื่อเสียงให้ประเทศที่ต่างประเทศ ได้แสดงต่างประเทศในระดับนานาชาติ แล้วก็ชนะการแข่งขันนานาชาติ เป็นบุคคลซึ่งทุกคนเคารพ แล้วก็อาจารย์ก็เป็นคนที่มีน้ำใจดี อาจารย์รักแล้วก็พยายามที่จะสนับสนุนคนรุ่นหลังให้มีโอกาส อย่างอาจารย์ก็เคยทำให้ผมมีโอกาสที่ดีหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่การแสดง โดยเฉพาะการประพันธ์ ซึ่งการแสดงในวันนี้เนี่ย นอกจากผมจะเล่นเพลงที่อาจารย์ประพันธ์แล้วเนี่ยนะครับ อีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงแรกในชีวิตเลยที่ผมแต่งก็คือเป็นเพลงเพ้อจันทร์ซึ่ง Ajarn เปียเนี่ยสั่งให้ทำคือว่า Ajarn เปียว่าเธอเขียนมาหนึ่งเพลงนะ ผมไม่เคยเขียนเพลงมาก่อนเลย ตอนนั้นอยู่สถาปัตย์ปี 3นะครับ ก็ได้มีโอกาสทำเพราะว่าอาจารย์สั่งครับ คือกลัวว่าอาจารย์จะไม่พอใจ ก็รีบทำมาจนสำเร็จ ก็มีความรู้สึกว่าเป็นเพราะอาจารย์ทำให้จุดประกายในสิ่งที่เรามีอยู่ข้างใน ซึ่งเราก็ไม่ทราบนะครับ อาจารย์เป็นเหมือนนักปราชญ์นะครับ คืออาจารย์มีความรู้มาก เพราะอาจารย์อ่านมาก อาจารย์ฟังมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปหาอาจารย์เนี่ย เราไปหาเพื่อจะ ฟังว่าอาจารย์มีความคิดเกี่ยวกับดนตรีที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยยังไง แล้วก็อาจารย์ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับโลกด้วย ว่าเป็นยังไง คืออาจารย์นี่ถนัด จะว่ายังไงถนัดไปหมดทุกอย่างก็ได้นะครับ คืออาจารย์เล่นก็เก่ง สอนก็เก่ง มีความรู้วิจารณ์ก็ได้นะครับ แล้วอาจารย์ก็ยังสามารถจะเป็น conductor นะครับ อาจารย์ arrange เพลง อาจารย์ก็แต่งเพลงด้วย ก็สมกับที่อาจารย์เป็นศิลปินแห่งชาติของเราครับ
แหมกำลังเพลิดเพลินกันอยู่เลยใช่ไหมคะ หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะไอก็ต้องขอขอบคุณนักดนตรีทุกท่านเลยที่มาเล่นเปียโนเพราะๆให้กับเราได้ฟังกัน อยากฟังเพลงอะไรนะคะ อยากรู้เรื่องราวดนตรีแบบไหน เขียนบอกเราเข้ามาได้ทางอีเมลแล้วก็ไฮไฟว์แห่งนี้ค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้า3 ทุ่ม สวัสดีค่ะ